วันนี้ผมจะสอนในหนึ่งไลฟ์ผมจะสอนคุณในการใช้พลังยอดมนุษย์ ข้อที่หนึ่งเลยคือ คุณไม่ใช่คนธรรมดา ผมการันตีได้เลยว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดานะครับคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจคำพูดนี้ไม่ได้คำพูดที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าอยู่ในความฝันไม่ ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณคิด จะกลายเป็นอนาคตของคุณทันที ถ้าคุณเชื่อว่า คุณเป็นคนธรรมดา ผลสุดท้ายคุณจะมีฐานะแบบคนทั่วไปก็คือคนธรรมดา มีชีวิตแบบคนธรรมดา มีโรคเจ็บป่วยเหมือนคนธรรมดา พออายุมากขึ้นคุณจะอ้วนเหมือนคนธรรมดา หลายคนบอกว่าทำไมหมอทีมหุ่นดีตลอดเลย สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เพราะผมโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ว่า ผมคือยอดมนุษย์ แล้วผมก็บอกทุกคนเลยนะ ลูกศิษย์ในนี้ที่นั่งผมอยู่ ผมบอกได้เลยว่าคุณคือยอดมนุษย์ จำคำผมไว้นะครับ คน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนอาจจะพูดบอกคุณว่าคุณเป็นคนธรรมดา ผมการันตีเลยว่าคุณเป็นยอดมนุษย์ พิมพ์คำว่ายอดมนุษย์ไว้ครับ พิมพ์คำว่ายอดมนุษย์ไว้ แล้วจำไว้เลยว่าคำนี้จะเปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล คำนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ทีมงานผมเนี่ย ไม่มีคนไหนจบปริญญาตรีเลยนะทุกคน ส่วนใหญ่จะจบมสามมหก แต่คุณรู้ไหมว่าทีมงานผมก็เป็นยอดมนุษย์ หลายคนบอกว่าทุกคนโชคดีจังเลย ที่เก่ง ผมบอกไม่ใช่ เวลาที่ทีมงานผมอยู่ใกล้ตัวผม ผมจะบอกว่าเขาทำได้ ดังนั้นผมกำลังสร้างอนาคตในธุรกิจของผมเองว่าคนที่อยู่ใกล้ผมเขาจะเก่งขึ้น เพราะเขามาอยู่ใกล้ผมนานๆ พอเขาได้ยินว่าเขาทำได้ ผลสุดท้ายเขาทำได้ครับ เพราะมนุษย์จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิด หลายศาสนาจะพูดเหมือนกัน บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คุณเคยได้ยินไหม ใครเคยได้ยินพิมพ์คำว่าเคย ผมบอกได้เลยว่าคำนี้มันหมายความว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดา ร่างกายคุณก็จะ react แบบคนธรรมดา ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นยอดมนุษย์ คุณก็จะ react แบบยอดมนุษย์ไง ดังนั้นหมายความว่าในเมื่อ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับคนทั่วไป ทำไมบางคนเป็นมหาเศรษฐี แต่ทำไมบางคนเป็นยาจก ทำไมบางคนแบบเฉลียวฉลาด ทำไมบางคนอ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่อง สิ่งที่อยู่ในหัวจะสร้างโลกความเป็นจริงในชีวิตของคุณ ดังนั้นใครก็ตามที่พิมพ์คำว่าเคย คุณจะเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนรู้สิ่งที่ผมสอนอยู่แล้ว ผมแค่มา confirm และเป็นตัวอย่าง ผมอาจารย์บัณฑิต ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิต หรือคนสำเร็จหลายๆคนที่มีชีวิตรอบด้านเนี่ยแทบจะเสกได้เลย เพราะว่าเขาแค่คิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เขาเป็นยอดมนุษย์ พอเขาคิดว่าเขาเป็นยอดมนุษย์ คุณก็คิดได้ เพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว